หมึกกระดองนะครับ หมึกกระดองนะครับหมึกกระดอง จะทำลูกชิ้นปลาหมึกนะครับ นี่นะครับ บดเสร็จแล้วนะครับหมึกกระดองนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ นี่เกลือนะครับทุกคน ชั่งนะครับ นี่ก็ชั่งไปแล้วนะครับชั่งแล้วแล้วก็บดแล้วนะครับปลาหมึกกระดองนะครับใช้หมึกกระดองนะครับทุกคน นี่คือเกลือนะครับใส่ลงไปครับ ต่อไปครับพริกไทยนะครับพริกไทยพริกไทยพริกไทยน้ำมันงานะครับ นี่ครับพริกไทย พริกไทยบดนะครับ น้ำมันงานะครับ ต่อไปก็นี่ครับผงชูรสนะครับชูรสนะครับ ชั่งเช่นกันนะครับชั่งเหมือนกันนะครับ ชูรสนี่นะครับใส่บนมันหมูสับนะครับทุกคน ใส่มันหมูด้วยนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ แครอทสับนะครับแล้วก็มีต้นหอมสับนะครับส่วนนี้หัวไชเท้านะครับ ต่อไปนะครับ น้ำตาลทรายนะครับเดี๋ยวน้ำตาลทรายเราจะใส่บนนี้นะครับบนหัวไชเท้านะครับ เรายังไม่ใส่รวมไปในปลาหมึกเลยนะครับปลาหมึกใส่แค่เกลือนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งด้วยนะครับ ต่อไปแป้งมันนะครับทุกคน เราใส่แป้งมันด้วยแล้วก็แป้งข้าวโพดด้วยนะครับผสมกันนะครับ นี่ครับแป้งมันใส่ไปแล้วนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับ ใส่รวมกันนะครับเดี๋ยวเรามาตีปลาหมึกก่อนนะครับตีปลาหมึกให้เหนียวก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราค่อยทำลงไปทีละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าอะไรลงก่อนลงหลังนะครับแต่เรามาตีปลาหมึกก่อนนะครับ นี่นะครับเราต้องตีให้เขาเด้งด้วยนะครับ ให้เด้งให้เหนียวนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับ มันหมูนะครับ มันหมูกับชูรสนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับใส่ลงไปแล้วก็ตีให้ทั่วถึงกันนะครับ นี่นะครับมันหมูเริ่มกระจายทั่วถึงครับเดี๋ยวเราก็ต้องตีอีกนะครับ เดี๋ยวเราต้องตีอีกนะครับ นี่แหละครับตี ยิ่งตียิ่งเหนียวนะครับเนี่ย พอตีเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่นี่นะครับแครอทหัวไชเท้า ต้นหอมนะครับใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็มีน้ำตาลอยู่ด้วยนะครับตรงนี้เราก็ต้องตีให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ แล้วก็ให้ผักกระจายทั่วถึงกันนะครับ นวดนวดนวดแล้วก็ตีครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องตีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราต้องไปเทสนะครับ ว่ารสชาติจะออกมา เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ครับหน้าตาอันนี้เดี๋ยวเราไปเทสนะครับไปเทสลูกหนึ่ง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะออกมา เดี๋ยวเรามาดูลูกเทสครับว่าทอดทอดแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับเวลาเราทำให้ลูกค้าก็จะประมาณนี้นะทุกคน ปั้นเป็นลูกแบนๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับลูกชิ้นปลาหมึกของเราเดี๋ยวก็แพ็คใส่ตู้นะครับ ก็เอาไว้ขายต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม